สวัสดีครับพี่น้อง ชาวบ้านแม่ยื้อ วันนี้คริสตจักรเพชรพระคุณ ได้ทำโครงการ เราสู้ไปด้วยกันให้ผ่านวิกฤตโควิด -19 ให้ผ่านเศรษฐกิจที่ตกต่ำให้ผ่านเรื่องกันดารอาหารเพราะผมรู้ว่าทุกครอบครัวตอนนี้มีผลกระทบทุกครอบครัว ทางคริสตจักรเพชรพระคุณ ตั้งอยู่ที่บ้านแม่ยื้อเลขที่ 101 หมู่ 8 ตำบลหนองไม้กองอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร จึงได้ทำโครงการดีๆมอบข้าวสารให้ครอบครัวละ1ถุงนะครับเป็นขวัญเป็นกำลังใจคริสตจักรเพชรพระคุณ อยู่ท่ามกลางชุมชนแห่งนี้จึงอยากจะนำสิ่งดีๆนี้ไปมอบให้กับทุกครอบครัว เราก็ทำโครงการนี้เราเตรียมข้าวไว้ล็อตนี้ทั้งหมด180ถุงหรือ180ครอบครัวเราพยายามจะแจกจ่ายให้ถึงกับครอบครัวที่ขัดสนให้มากที่สุดทางคริสตจักรเพชรพระคุณนี้หวังว่าจะเป็นพระพรกับ ทุกๆครอบครัวก็อยากให้ทุกครอบครัวมีความสุข นะครับก็หวังว่าข้าวที่เราเตรียมไว้นี้ จะนำไปถึงทุกครอบครัวใกล้ๆชุมชนในคริสตจักรเพชรพระคุณแห่งนี้ก็ฝากขอบคุณผู้ถวายผู้จัดเตรียมก็ขอบคุณมากครับ